สนับสนุนโดยน้ำพริกแกงสำเร็จรูปตาแม่พลอย
หลากหลายประเด็นเลยที่เราจะสัมภาษณ์พี่เสกกันในวันนี้นะครับและตอนนี้เนี่ยก็อยู่กับเราแล้วด้วยครับพี่เสกครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่เสกค่ะกุ๊กไก่แล้วก็ท็อปมันเองนะคะ
ครับ
ค่ะพี่เสกค่ะก่อนจะถามเรื่องส่วนตัวถามเรื่องคอนเสิร์ตก่อนดีกว่าค่ะคอนเสิร์ตของพี่เสกที่กำลังจะเกิดขึ้น
ได้เลย
สี่สิบ ปีเสกโลโซวงเล็บ สี่สิบ แต่รู้สึกเหมือน สิบสี่ ตอนนี้ความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วคะพี่เสกขา
ใช่ครับ ตอนนี้ก็ วางแผนไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะภาคของ production นี่เสร็จหมดแล้วแล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าคงจะซ้อมกันนะครับ
อาทิตย์หน้าใช่ไหมคะ
อาทิตย์หน้าก็จะซ้อม อะไรนะว่าไงนะ
อาทิตย์หน้าจะมีการซ้อมกันใช่ไหมคะ
ใช่อาทิตย์หน้าจะซ้อมกันนะครับไปแถวไทยทาวน์นะก็จะเชิญพี่ๆที่เป็นแขกรับเชิญมาซ้อมด้วยกันหมดเลย
อืม
อืมพอจะบอกได้ไหมครับว่าแขกรับเชิญในคอนเสิร์ตนี่มีใครบ้าง
ก็มีพี่แอดคาราบาวนะครับ
ค่ะ
โอ้
พี่หนุ่ยอำพลลำพูนนะฮะพี่ติ๊กชิโร่แล้วก็หันไทเทเนียมแล้วก็นาตาลีเจโบวา
อื
อ
ม
ื
นี่ขนาดชื่อแขกรับเชิญ
ม
ตัวเป้งๆทั้งนั้นเลย ได้ยินมาว่าจะมีซุปเปอร์โมเดลจากต่างประเทศมาในคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วย
ใช่ ใช่ครับเป็นนางแบบจากเอ่อ Elite Supermodel นะฮะเป็นของเพื่อนกันของคุณเอ็ดเวิร์ดนะฮะ
ค่ะ จะมาเดินแบบในคอนเสิร์ตพิเศษใช่ไหมคะ
ใช่แล้วของพี่นี่ทำเวทีเป็นแคทวอล์กเลย
โอ
นะฮะจริงๆพี่เป็นนายแบบเก่าด้วยนะก็เลยต้องทำ
้ ค่ะ แล้วตอนนี้บัตรเป็นยังไงบ้างคะ บัตรใกล้หมดแล้วหรือยังคะพี่เสกคะ
ขายดีมากต้องรีบไปซื้อนะเดี๋ยวหมดก่อนซื้อที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะฮะ
ค่ะ
อ่ะ
ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะ
สามารถซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นเลยครับ
ไปซื้อบัตรที่เลย ใช่ครับ
โอ้แล้วคอนเสิร์ตจะมีในวันที่เท่าไหร่ครับ
คอนเสิร์ตวันที่สองพฤศจิกายนนี้นะครับอีกยี่สิบกว่าวันนะฮะอีกยี่สิบ
อืม
ครับผม
สามวัน
ค่ะ
แบบไปเลย
จัดขึ้นที่ไหนครับ
ที่ราชมังคลากีฬาสถานครับ
ราชมังคลา
คือคนไม่เยอะ
อื
คอนเสิร์ต
เอา
ม
เป็นแคทวอล์กนะคะ
ใหญ่ๆไปเลย
แล้วก็แขกรับเชิญแน่น
ใช่
เตรียมตัวให้พร้อม สอง พฤศจิกายนไปเจอกันได้
มีมีวงเปิดอีกวงนึงลืมไปมีวงม็อกค่าการ์เด้นด้วยม็อกค่าการ์เด้นเป็นวงเปิดนะ
อืม อ๋อวงมอคค่าการ์เด้นอ๋อที่ทำเพลงแบบดังๆจี๊ดๆอยู่ช่วงหนึ่งก่อนหน้านี้ใช่ไหม
ค่ะ นี่ไง ใช่
อ๋อ โอเคได้ครับอ่ะงั้นตอนนี้บัตรใกล้หมดแล้วยังไงถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปดูคอนเสิร์ตนี้รีบซื้อกันรีบจับจองกัน
รีบซื้อรีบซื้อนะนี่นี่คือมาทั้งตัว
ค่ะ
top ๆทั้งนั้นเลยนะฮะ
อืม
ราชาสามชาติเจ้าพ่อมือขวาเจ้าพ่อแดนเจ้าพ่อฮิปฮอปโอ้โหมากันหมดเลยนางงามจักรวาลก็ยังมาเลยใน
ค่ะ อืม
อืม
คอนเสิร์ตที่
อื
ค่ะ
ม
เอาล่ะ งั้นคราวนี้ขออนุญาตถามเรื่องส่วนตัวหน่อยละกันนะคะพี่เสกค่ะ
ได้ สบายมากครับ
ก็ตอนนี้อยู่ในอีกหนึ่งประเด็นเองนะคะ ว่าพี่เสกเนี่ยกำลังจะดำเนินคดี ฟ้องภรรยากับหมออังกูลค่ะ
อ่า
ตอนนี้ความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วคะ
ก็ไปฟ้องแล้วเรียบร้อยตอนนี้ไปฟ้องไปสองสามคดีแล้วนะฮะ
ค่ะ
ฟ้องสองสามคดี
ครับ มีประเด็นว่าไงบ้าง
ก็จะฟ้องเรื่อยๆมาทำก็มาทำอะไรผิดมั่วๆก็จะฟ้องแหละ
ค่ะ
อืม
และก่อนหน้านี้ค่ะพี่เสกที่มีคลิปออกมา พี่เสกได้ได้ได้เห็นเรียบร้อยแล้วนะคะ เรื่องคลิปช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะ
ไม่ดูเลยไม่ไม่ไม่อยากไม่อยากดูขี้เกียจดูเรื่องไม่ค่อยไม่ค่อยโสภาไม่ค่อยอยากดู
ค่ะ
ก็คือเขามาเขามาตัดฉากกันนะเอาแต่ที่ผมโมโหมากคือเอาลูกสาวผมมาใช้งานมาใช้มาเป็นเครื่องมือผมจะต้องจัดการให้หมด นะมา
อืม
อืม
แอบอยู่ในรถถ่ายลงถ่ายคลิปกันอะไรเงี้ยพี่คิดว่าเขามากันสองคนก็จอดรถไป ฝั่งตรงข้ามกับบ้านเสร็จแล้วก็ก็แอบถ่ายคลิปกันก็มีน้องมาเล่าว่าในคลิปมีเสียงเขาพูดอะไรต่างๆนานาเดี๋ยวพวกนี้จับให้หมด
ค่ะ ค่ะ
นะสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านเขาไปฟ้องแล้วด้วยนะนี่ก็ไปฟ้องแล้วด้วยฟ้อง
ค่ะ คือตอนนี้ก็ทำการฟ้องไปเรียบร้อยแล้วด้วย
ได้ถูกต้องฟ้องหมาย
ครับผมเอ่อเห็นมีกระแสบอกว่าคือเพื่อนบ้านพี่เสกเนี่ยบอกว่าคือคุณภรรยาของพี่เสกเนี่ยชอบมาทำแบบนี้คือเหมือนกับว่ามีการยั่วยุอะไรแบบนี้จริงไหมครับ
ใช่ถูกต้องเขามายอดยั่วยุสร้างสถานการณ์นะจริงๆแล้วเรื่องมันก็จะจบตั้งนานแล้วเข้ามาหาเรื่องเองซึ่งผมผมคิดว่าประชาชนก็เข้าใจเพราะตั้งแต่เรื่องเหล่านี้เนี่ยมันคนก็ไม่ได้เป็นคนโง่ถูกไหมฮะเอาอะไรที่ออกไปเนี่ยก็ต้องไปเช็คกันได้ยิ่งเดี๋ยวนี้สื่อสารรวดเร็วทันใจอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ ไม่ควรทำหรอกไม่ดีเอาเอาเรื่องบันเทิงดีกว่า
ค่ะ
ที่ไม่ค่อยจะ
อืม
ไปค่อยอยากไม่ไม่ค่อยอยากไปเสวนาด้วยที่ต้องปล่อยให้เป็นทนายเพราะงานที่มันเยอะนะที่ไม่ค่อยอยากพวกนั้นคงว่างจากไม่ค่อย
ค่ะ และประเด็นแบบนี้ค่อนข้างที่จะรุนแรง
อืม
แล้วก็มีเรื่องของลูกมาเกี่ยวด้วย พี่เสกได้มีโอกาสติดต่อกับลูกๆบ้างหรือยังคะ
เมื่อกี้เพิ่งส่งไลน์ไปหาเขาเขาอยู่บ้านฝั่งตรงข้ามนี่เองมาอยู่หมู่บ้านฝั่งตรงข้ามเนี่ยหมู่บ้านของน้องน้องเมียเนี่ยน้องอดีตเมีย
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่ไม่ต้องไปห่วงหรอกนะเรื่องแบบนี้ไม่ต้องพี่ที่ดูแลเขามาตลอดชีวิตอยู่แล้ว
อืม
ก็คือยังมีโอกาสได้พูดคุยกับลูกๆอยู่บ้างใช่ไหมคะ
ออนไลน์กันไลน์กัน
อ๋อไลน์คุยกันไลน์คุยกันกับทางลูกๆนั่นเอง
อื ม
เออสมัยนี้ก็ไม่ต้องคุยกันแล้วออนไลน์คุยกันวัยรุ่น
ค่ะ <laughs> โอเค
เออ
แล้วตอนนี้ประเด็นที่บอกว่ามีอีกประเด็นหนึ่งนะเขาบอกว่าจริงๆแล้วคือภรรยาของพี่เสกเนี่ยต้องการที่จะฟ้องร้องเพราะว่าอยากได้เงินอันนี้พี่เสกคิดว่าคิดว่ายังไงกับประเด็นนี้ครับ
ค่ะ
จะเอาเงินไปทำไมล่ะเงินที่ก็ให้ไปแล้วอย่าเมื่อสองปีที่แล้วพี่เอาเงินให้ไปหมดเลยเอาเงินอะไรที่ยี่สิบบาทเนี่ยอยู่กับตัวเนี่ยเอาไหมล่ะ
อ่าโอเค โอเค
เดี๋ยวนั้นมีกี่บาทอ๋อมีพันกว่าบาทพันกว่าบาท
อ๋อโอเคค่ะ
เดี๋ยวแบ่งไปให้แบ่งให้พันหนึ่งแล้วพี่เก็บไปใช้สองร้อยอ่ะ
อ่ะ <laughs> พี่เสกเอาจริงๆนะ เรื่องราวมันเกิดขึ้นแบบนี้พี่เสกคิดว่าอยากจะให้เรื่องนี้มันจบลงยังไงคะ
เอาก็จบง่ายๆก็ไม่ต้องสร้างเรื่องอะไรมันก็ไปหย่ากันแค่นั้นเองแล้วก็เลิกเลิกยุ่งเกี่ยวกันก็เป็นคนละคนแค่นั้นเอง
อืม
อืม
พี่เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าพี่ไป
อืม
นะพี่จะไปทำอะไรพี่ก็ทำธุรกิจทำงานร้องเพลงให้คนฟังให้ความสุขคนแล้วก็ทำตัวน่ารักน่ารักเหมือนเดิม
ค่ะ
อ
อืม
ื
ก็คือถ้าเกิดมีการหย่าเรียบร้อยแล้วก็สามารถยอมความอาจจะไม่มีการฟ้องร้องเกิดขึ้น
ม
ถ้าเกิดสามารถ
ไม่ฟ้องดิฟ้องก็ฟ้องก็ฟ้องดิฟ้องเลยฟ้องก็หย่ามันคนละเรื่องนะ
หย่าดีๆ อืม
ไอ้ที่เขามาทำผิดก็ต้องไปฟ้องร้องดิจะ
อืม
ค่ะ
ไปจะไปยกเลิกได้ไงนั่นแหละก็ต้องดำเนินคดีกันต่อไป
อ่ะ ก็แยกเป็นสองเรื่องนะสำหรับความสัมพันธ์กับเรื่องของคดีความใช่ไหมคะ
อ่า อ่า
โอเคค่ะ
ครับผมอ่าแล้วก็อีก
ไอ้พวกที่ไม่พวกไม่ได้ฟ้องพี่ก็จะไปเตะเอา
อะไรนะคะ
อะไรนะครับ
อะไรนะคะพี่เสก
ไอ้พวกไหนที่พี่ไม่ได้ฟ้องพี่ก็จะไปเตะเอาไป
อ๋อ
เออ
โอเคโอเคค่ะ
ให้มันชัดเจนกันไปเลย
โอเค
โอเคนะแค่
อ่ะ
เวลา
นี้ได้ไหม
งั้น
ใกล้หมด
มีอะไรถามไหม
ให้ ให้พี่เสกฝากถึงคอนเสิร์ตหน่อยละกัน
ตอนนี้พี่ ตอนนี้ นี่ที่ฝากข่าวนะพี่โสดนะตอนนี้
โอเคค่ะพี่โสดนะ
ไปจัดคอนเสิร์ต
<laughs> ได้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 
ก็นะครับอย่าลืมนะอย่าลืมวันที่สองพฤศจิกายนนะฝากโปรโมทให้พี่ด้วยนะ
ค่
ครับ
บัตรก็ตั้งแต่
ะ
ผม
สองร้อยห้าร้อยเจ็ดร้อยพันหนึ่งสองพันแล้วก็ห้าพันนะครับที่ราชมังคลาภิสถานไปซื้อบัตรที่เซเว่นอีเลฟเว่นได้ทุกสาขานะจ๊ะ
โอ้ได้เลยค่ะ
อ
อืมื
ม
โอเคโอเคค่ะ
โอเค
ขอบคุณครับบ๊ายบายจ้ะบ๊ายบาย
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาโอเคพี่เสกมาคุยกับเราแล้วท่าทางจะอารมณ์ดีด้วย
เออนะคอนเสิร์ตรอติดตามกันส่วนเรื่องข่าวที่เป็นประเด็นส่วนตัวของพี่เสกก็นั่นแหละถ้าเรื่องความสัมพันธ์ก็คืออย่างที่พี่เสกบอกก็คือมันมันก็คงจบไปแล้วแต่ว่าคดีความก็คงต้องรอติดตามกันในเรื่องของชั้นศาลในคดีความกันอีกทีนะฮะ
นะ ใช่แล้วค่ะตอนนี้ไปเบรกกันก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอยู่กันต่อกับ Bright Star at Noon ค่ะ